ว ตอนนี้บวกมาแสนสี่แล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมาแบบงงๆอันนี้คือข้อดีของการปัดเศษเพื่อนๆอันนี้คือข้อดีของการปัดเศษครับผมคำเตือนสำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึงสิบแปดปีบริบูรณ์ผมแนะนำให้เรียกพ่อแม่พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาของน้องๆมานั่งดูข้างๆเพื่อให้คำแนะนำกันไปด้วยนะครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องอย่าไปหยองอ๋องเองครับเพื่อนๆวันนี้อ๋องจะมาเล่นเกม Bakery Bonanza ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผมกับทุน เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะครับผมพอดีว่าอ๋องเติมไป สองหมื่น แล้วไปเล่นเกมสาวถ้ำมาเมื่อกี้เหลืออยู่ เจ็ดพัน กว่าครับเพื่อนๆโดนสาวถ้ำรับประทานไปเรียบร้อยรู้ว่าสู้ไม่ไหวในเวลานี้อ๋องก็เลยพักจากเกมสาวถ้ำมาเปลี่ยนมาเล่นเกมเบเกอรี่เพื่ออัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับผมและส่วนเพื่อนๆคนไหนเพื่อนๆใหม่ที่เพิ่งจะเคยเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกถ้าชอบคลิปนี้อ๋องก็รบกวนขอความกรุณาเพื่อนช่วยกดติดตามกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมและในภายภาคหน้าอ๋องจะมีการไลฟ์สดมีโครงการที่จะไลฟ์สดและจะพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆที่ติดตามอ๋องมาตลอดนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแจกของรางวัลให้เพื่อนๆที่คอยติดตามคอยพบปะพูดคุยกับอ๋องอยู่ตลอดด้วยนะครับผมไม่อยากพลาดช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ไปรบกวนชวนเพื่อนๆที่ชอบในสายทางเล่นสล็อตชอบเสี่ยงดวงหรือชอบดูเพื่อเอาไปต่อยอดต่อก็ชวนมาติดตามช่องอย่าไปหยองกับอ๋องเองด้วยนะครับเพื่อนขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวอ๋องมันเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ทุน เจ็ดพัน กว่าทุน เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด บาทอ๋อขอเริ่มต้นไปที่ bet เท่าไหร่ดี bet แปดสิบแล้วกันเพื่อน step อ๋องนะครับผม step อ๋องเล่นนะหลังจากอ๋องเลือก bet เสร็จปุ๊บนะเพื่อนอ๋องก็จะทำการปล่อยหมุนไปเรื่อยๆครับเพื่อนถ้ามันเข้าให้แล้วได้กำไรมาก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเป็นสไตล์นี้ครับผมวันนี้อ๋องตั้งเป้าไว้ถ้าแตกจริงๆก็ขอให้ได้สัก สามหมื่น สี่หมื่น ครับเพื่อนแต่ถ้าจะหมดก็หมดไปเลยครับผมมาสู้กันดูยาวๆไม่รู้นะว่าจะได้หรือจะเสียช่วยอ๋องลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคนมาลุยกันเริ่มเลยแล้วถ้าใครเคยเล่นเกมเบเกอรี่อันนี้แล้วแตกหนักๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอกอ๋องที่ใต้คลิปนี้ได้ครับผมโอเคหัวใจดอกนี้สวยงามข้าวหลามตัดต่อสวยมีตัวแพงไหมเนี่ยได้หัวใจดอกนี้มากระลองแถวสองแถวสามไม่มาครับเพื่อนไม่ใช่มากระลองนะตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นเค้กไอ้นี่น่าจะเป็นเค้กอะไรไม่รู้ถ้ามากระลองจะเป็นจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับผมขอขออภัยด้วยเมื่อกี้อ๋องพูดผิดไป <laughs> อ๋องไม่ใช่สายหนมหวานครับผมถ้าเป็นสายเหล้าเบียร์ได้อยู่ โอเคครับเพื่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้เสียงอ๋องมันตอนที่อัดอยู่นะตอนนี้เพื่อนมันขาดขาดหายไปหรือเสียงแห้งๆไปอันนี้อ๋องต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผมพอดีว่าสงกรานต์อ๋องซัดหนักไปหน่อยครับเพื่อนเมื่อวานซัดไปเต็มที่เลยครับผม <laughs> เสียงเสียงหายหมดเลยนะครับผม และสงกรานต์นี้อ๋องหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสนุกกับสงกรานต์กันนะครับผม ใครได้ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างและสนุกพบปะประสบการณ์อะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกต่อกันได้ที่ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม และในโอกาสอาจจะเป็นสงกรานต์ปีหน้าอ๋องอาจจะไปเที่ยวตามที่เพื่อนๆแนะนำมาในคอมเมนต์นะครับผมเราอาจจะได้เจอกันและอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันนะครับผม โอ้โหแต่ทรงนี้ไม่ค่อยดีครับเพื่อน ผ่านไปยี่สิบไม้มันกินเรายับเลยไม่คายเลย วิแววของ free spin ก็ไม่มีอุ้ย เริ่มจ่ายแล้วเพื่อนมันเริ่มเริ่มจ่ายแล้วดอกนี้ไหลไปสวยงามตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆตัวคูณจะเพิ่มเรื่อยๆถ้าสี่ตัวข้างล่างเนี่ยเข้า ไอ้สี่ตัวข้างล่างเนี่ยเข้าจะเพิ่มตัวคูณเรื่อยๆดอกนี้ ให้มาเจ็ดร้อยกว่าคูณหกได้ต่อไหมสวยได้ตัวแพงด้วยที่คูณหก ห้าร้อยห้าสิบสองบาท โอเคดอกนี้จ่ายเรามา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับผมตบมือให้หนึ่งครั้ง ได้กลับมาเข้าทุนครับเพื่อนๆเข้าหลังเข้าไอ้ดอกจิกแถวสามโอ้โหดอกจิกไม่มีโอเคครับเป็นวายให้สวยได้ตัวคูณเพิ่มมาอีกสอง โอ้โห แต่จ่ายตัวถูกนะ สวยได้โดนัทเพื่อนดอกนี้โดนัทพร้อมเค้ก เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทขออนุญาตตบมือให้หนึ่งที และยังไหลอยู่คูณสิบสี่แล้ว คูณสิบแปดมีตัวไหลไหมสวยงาม ได้ลุ้น scatter ด้วยเพื่อน ได้ลุ้น scatter ที่ดอกนี้ มาไม่มามาไม่มาโอ้โห มันยังไม่ยอมเข้าให้เพื่อนมันให้ลุ้นต่อที่คูณยี่สิบ ผ่านไปอีกหนึ่งดอกเพื่อน ดอกนี้ดอกนี้ถ้าไม่เข้าให้ไม่มีตัวไหลต่อแล้วด้วย ไม่เข้าให้เพื่อนๆ โอ้โหแต่ก็ยังดีนะที่มันแตกนอกให้เราเพื่อนขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้ง bet แปดสิบแตกนอกมา เก้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาทขออนุญาตเรียกสนุปด็อกมาเลยจังหวะนี้แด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 มเฮ้เฮ้เฮ้สนูปด็อกแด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 ม ถือว่าเป็นเลิกยามงามดีเพื่อนจ่ายมาขนาดนี้ขออนุญาตปรับ bet ไปที่สองร้อยเลยกัน มาตอนนี้เราได้กำไรมาประมาณหมื่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่เมื่อกี้มันน่าเข้า free spin ให้เรามากเลยไม่เข้าเพื่อน โอเคปล่อยหมุนไปที่ bet สองร้อย ถ้าสามหมื่นนี่พอเลย แต่ถ้าโดนดูดเนี่ยก็คือถ้าหมดก็คือหมดไปเลยช่างมัน <laughs> ได้ไหลดอกนี้สวย แต่มีตัวไหลต่อไหมสวย ได้ลุ้นได้ลุ้น future game ยังไงขอมากระลองแถวแรกมาก่อนได้ไหลต่อมากระลองโอ้โหมาเป็นหัวใจโอเคได้เป็นเค้กมายังดีอยู่เอามากระลองแถวแรกมาก่อนถ้าไม่เข้า scatter ให้ก็ขอไหลแล้วกัน ไม่เข้าอะไรให้เลยเพื่อน scatter ก็ไม่เข้าให้ครับผม ปะโถเรามาให้ลุ้นทำไมเนี่ย bet ทั้งสองร้อยไอชิบหาย <laughs> ดูกันเรื่อยๆครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนแนวทางเกมเล่นหน่อยเพื่อนๆขอกดเทอร์โบครับผม เปลี่ยนสไตล์เทอร์โบมันอาจจะกระชากเข้าให้เราอุ้ยดอกนี้เต็มๆที่คูณสี่สามพันกว่าแล้วยังไหลอยู่ วายแถวสองด้วยมีตัวต่อไหมสวยโอ้โหจะเป็นตัวถูกนะ ดอกจิกเข้ามาก่อนแถวแรกสวยได้ตัวขนมเค้กสองชั้นด้วยคูณสิบแล้ว ดอกนี้จ่ายนอกมาให้เราครับเพื่อนๆขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้งห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เสียสาวถ้ำมาเอาคืนกับเบเกอรี่ถ้ารู้ว่าเบเกอรี่จ่ายตั้งแต่แรกนะไม่ไปนั่งเสียสาวถ้ำอยู่หรอกเพื่อนๆ <laughs> เก้ขนมปังดอกนี้เต็มเต็มเพื่อนๆเต็มหน้าคูณสองโอ้โหจะเสียดายคูณน้อยไปหน่อย ตัวแพงแต่เสียดายคูณน้อยไปหน่อยแต่จ่ายนอกมาให้เราอีกเจ็ดพัน ห้าสิบบาทขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้ง สองหมื่นแปดแล้วเพื่อนขออนุญาตปรับ bet ไปสี่ร้อยเลย ขออนุญาตปรับ bet ไปสี่ร้อยเลย จะสามหมื่นแล้วเพื่อนๆ แต่ยังไม่เข้า free spin ให้เราดูเลยนะ พอพูดปุ๊บหรือจะเข้าให้เลยถ้าไม่เข้าให้ก็คือว่าวเลย อืมแม่งเอ้ย ไม่น่าพูดถึงมันเลยพอขอทีไรไม่ค่อยจะเข้าให้เพื่อน <laughs> โอเคได้นอกคูณหกดอกนี้โดนัทแถวแรก โดนัทแถวแรกต้องลงแล้วโดนัทแถวแรกไม่ลงให้เรานะ จะขึ้นสามหมื่นก็ไม่ขึ้นให้สักทีนะเพื่อน หนึ่งร้อย โอ้โหไม่เข้าให้ด้วยเพื่อน มันเริ่มดูดกลับคืนไปแล้ว ดอกนี้เต็มๆมาจ่ายสามร้อยหกสิบยังไม่เท่าทุนที่ bet เลยโอเคได้ดอกนี้มาคูณสอง สี่ร้อยสี่สิบคูณหกแล้วมีตัวไหลไหมสวยงาม แปดร้อยสี่สิบแล้วคูณสิบสองโอ้โหจะเป็นตัวถูก ไอตัวสามเหลี่ยม โอ้โหไม่มาเพื่อนๆดอกนี้มาจ่ายนอกมา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ไม่เท่าไหร่ครับผม มีตัวให้ลุ้นไหมเนี่ยโอ้โหโคซองแถวสองไม่มา ต้องขออภัยถ้าเสียงไม่ขาดหายไปอ่องก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเพื่อน วันนี้เสียงเสียงอ่องไม่มีเลยจริงๆครับผม แต่ไม่อยากให้เพื่อนๆขาดตอนในการรับชมของช่องอ่องไปอ่องก็เลยขอมาอัดแบบว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้ได้รับชมกันอยู่ตลอดนะครับผม <laughs> ทุ่มเทเพื่อเพื่อนๆเลยครับผม <laughs> สามเหลี่ยมแถวแรกได้เต็มๆดอกนี้ที่คูณสี่ ไหลต่อไหมโดนัทแถวสามโดนัทแถวสามไม่เข้าให้ scatter เข้ามาขวางทางเราเพื่อนแต่ดอกนี้จ่ายนอกมา หนึ่งหมื่นสามพันบาทถ้วนๆขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้งครับผม นี่เราได้เป้าแล้วนะสามหมื่นที่ตั้งเป้าไว้ยังไงดีแต่ยังไม่เข้า free spin ให้เพื่อนๆเห็นเลยอ่ะ ขอไปต่อปัดเศษสามพันนี้แล้วกันเพื่อนขอปัดเศษสามพันนี้ถ้าไม่เข้า free spin ให้ออกก็ขอพอกันแล้วกันครับผม ไม่อยากถลำลึกเดี๋ยวมันจะดูดคืนหมดไปมากกว่านี้นะครับผม เอาแค่เหลือแค่ได้สามหมื่นก็พอเพื่อนถ้าไม่เข้า free spin ก็ก็น่าจะพอแค่นี้ แต่ถ้ายังได้มากกว่าสามหมื่นก็สู้กันต่อไปเรื่อยอุ้ยดอกนี้เต็มแล้วได้วายมาสองแถวเพื่อนๆคูณสิบสองตัวแพงด้วย เต็มเต็มดอกนี้หกหมื่นห้ายัดแค่ขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้งและยังไหลอยู่ แปดหมื่นแปดไปแล้ว ได้มากระลองต่ออีกมากระลองดอกนี้อีกสวย เค้กแถวแรก สวยคูณยี่สิบไปแล้ว เค้กแถวแรกเค้กแถวแรกสวยตัวแพงคูณยี่สิบสองสองหมื่นเจ็ด มีอีกไหม ได้ลุ้น scatter ด้วยคืออะไรครับเนี่ย ขอเข้าไปเลยได้ไหม ถ้ามาขนาดนี้แล้ว ยังไหลอยู่คูณยี่สิบสี่ไปแล้วตอนนี้บวกมาแสนสี่แล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมาแบบงงๆอันนี้คือข้อดีของการปัดเศษเพื่อนๆอันนี้คือข้อดีของการปัดเศษครับผม เย็ดแค่จ่ายนอกมา ดอกนี้สนูปด็อกต้องเข้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสนูปด็อกแดม ดอกนี้จ่ายเรามาข้างนอก จากการปัดเศษ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ บาทถ้วนๆขออนุญาตตบมืออีกหนึ่งครั้ง และเข้า free spin ด้วยครับผม เย็ดเค มาขนาดนี้ ต้องต้องแบบอลังการแล้วครับผม ทุน เจ็ดพัน กว่า ถ้ารู้อย่างนี้ไม่ไปเสียกับไอ้นี่ตั้งนานไม่ไปเสียกับสาวทำตั้งนานเพื่อน ใน free spin ต้องแจกหนักๆแล้วแต่ไม่รู้นะจะแจกหนักหรือเปล่าเพราะแม่งจ่ายข้างนอกมาเต็มที่แล้วอะเต็มกราฟเลยอะ โอ้โหว้าวไปแล้วสองสามดอกแรกสวยดอกฟ้ามาเก็บตัวคูณไปก่อน ใน free spin มันจะดีอย่างนะครับเพื่อนๆตัวคูณอยู่ยังไงจะอยู่อย่างนั้นนะครับผม ขอให้มันไหลเยอะๆพอ โอ้โหไม่ไหลเงียบ เหลืออีกสี่หมุน จะยอมจ่ายแค่ข้างนอกอย่างเดียวเหรอข้างในจะไม่จ่ายให้เลยเหรอโอเคได้หมุนฟรีมาเพิ่ม โอเคได้ข้าวหลามตัดกับหัวใจได้เก็บคูณมาเพิ่มคูณสิบสองสวยไหลต่อได้หมุนฟรีเพิ่มอีกหนึ่งโอเคได้มากระลองดอกนี้ โดนัทแถวหนึ่งแถวสองมาไหมไม่มา ดอกนี้จ่ายมา สามพัน บาทถ้วนๆครับผมตบมือให้หนึ่งครั้ง ยังเหลืออีกสี่หมุนเพื่อน โอเคข้าวหลามตัดดอกนี้มาแล้วเต็มเต็มหน้าคูณยี่สิบเอ็ด มีตัวอีกไหมเค้กโอ้โหขัดเค้กแถวสามเพื่อนถ้าเค้กแถวสามให้คูณยี่สิบเจ็ดอะคิดดูดิเพื่อน มากระลองแถวแรกต้องลงแล้วมากระลองแถวแรก โอ้โหไม่ลงให้เหลือสามหมุนโอ้ยใน free spin จะจ่ายนอกกว่าข้างนอกได้ไงไอ้จ่ายน้อยกว่าข้างนอกได้ไง หมุนสุดท้ายแล้วนะขอแตกหนักๆหน่อย โอ้โห ไม่แจกเลยเพื่อนใน free spin โอ้โห free spin แจกไม่เท่าไหร่เองเพื่อน ใน free spin แจกไม่เท่าไหร่เองเพื่อนแต่ไม่เป็นไรถือว่ามันจ่ายนอกให้เรามาแสนกว่าแล้วครับผมขออนุญาตตบมือให้อีกหนึ่งครั้งขออนุญาตเรียกสนุปด็อกมาด้วย แจแดแดแดมพอเลยเพื่อนๆ พอเลย เกินเป้ากว่าที่ตั้งไว้เยอะมากถ้ารู้อย่างนี้ไม่ไปเล่นเสาถ้ำตั้งแต่แรกให้เสียเปล่าประโยชน์เพื่อนๆ <laughs> โอ้โห เบเกอรี่เพื่อนๆเวลานี้ <coughs> เกือบตีหนึ่งครับผม เบเกอรี่ <coughs> โอ้ยเสียงไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเบเกอรี่เกือบตีหนึ่ง ต้องขออภัยในเสียงแหบๆของอ๋องวันนี้ด้วยจริงๆครับเพื่อนๆ แต่อ๋องหวังว่าสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆจะเร้าใจกับดอกที่แม่งแจกมาแม่งแจกแบบอ๋องงงเหมือนกัน เวลานี้ตีหนึ่งเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยบอกเลยเบเกอรี่ครับผมต้องเข้ามาเล่นเลยก่อนตีหนึ่งนะเพื่อนห้าเที่ยงคืนห้าสิบห้าครับผม โอเคครับเพื่อนอ๋องขอฝากไว้ด้วยครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกแชร์ประสบการณ์กันได้ครับผมและก่อนจากการอ๋องขอความกรุณาเพื่อนช่วยกดติดตามกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋องทำคลิปและทำไลฟ์สดต่อๆไปด้วยแล้วจะได้เราจะได้มาแจกกันและพบปะพูดคุยกันนะเพื่อนๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้อ๋องขอฝากไว้เท่านี้กันละกันเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แสดแดแดแดโอ้ยต้องรู้อย่างนี้มาเล่นเกมเบเกอรี่ตั้งนานแล้วเนี่ย กำไรจะชัดถอนถอน